ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับรายการ ประตูมข สู่ชุมชน รายการสาระดีๆ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น รายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 7 น.ทาง FM 103 MHz แห่งนี้ ผลิตรายการโดย ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ ดร.ธีระฤทธิรอด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับรายการประตูมขสู่ชุมชนกลับมาพบกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่ารายการนี้เราทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยศูนย์บริการวิชาการ จัดทำเพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธารณะนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ประสงค์จะอัด รายการหรือว่าจะขอเทปรายการไปเพื่อประโยชน์ทางสาธารณะทางหน่วยงานของเราก็ยินดีให้บริการนะครับเช้านี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนะครับคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงมณีวรรณแท่นรัตนวิจิตรนะครับจากภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก่อนอื่นเรามาทักทายท่านวิทยากรกันก่อนอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ธีระ
ครับ ครับ อาจารย์ครับวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณอย่างยิ่งนะครับที่มาร่วมรายการวิทยากรที่หาตัวไม่ยากแต่ก็เวลาไม่ว่างนะครับแซวเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับต้องบอกว่า พี่น้องประชาชนคงจะได้ยินเรื่องคำว่านิติเวชเนี่ย ในข่าวคราวซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นข่าวร้าย
ค่ะ
คือเกิดการตายไม่ปกติ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเรียนถามอาจารย์ก่อนครับว่าคำว่านิติเวชหรือนิติเวชศาสตร์มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
คือถ้าเอาตามคำจำกัดความจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเอาความรู้ทางด้านการแพทย์เนี่ยมา
ครับ
ประยุกต์ใช้ในกระบวนการยุติธรรมก็แค่นั้นเองแต่นี่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เนี่ยพอพูดถึงนิติเวชก็จะนึกถึงศพทันทีแล้วไม่ใช่ศพสวยๆมักจะเป็น
ครับ ครับ
ศพที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยเรียนท่านผู้ฟังนิดหนึ่งว่านิติเวชเราไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องศพอย่างเดียวนะคะในคนเป็นเราก็ทำถามว่าคนเป็นคืออะไรเช่น
ครับ อืม
ถูกทำร้ายร่างกายมาถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุคดีจราจรคดี กระทำประมาทเช่นปล่อยสุนัขออกไปไปกัดเขาแล้วมีบาดแผลเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ทางนิติเวชเราก็ช่วยดูบาดแผลแล้วก็ให้ความเห็นเรื่องบาดแผล เอาไปใช้ในกระบวนการยุติธรรมได้
อืม ครับ
ค่ะอันนี้เรื่องคนเป็น
ครับ ทีนี้ ถ้าเรามองอย่างนี้ก็คือหมายว่าช่วยในการพิสูจน์หรือดำเนินการทางกฎหมายต่อไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำเรื่องนี้ก็ต้องเก่งสองอย่างทั้งกฎหมายทั้งแพทยศาสตร์
คือจริงๆถามว่าทางกฎหมายเนี่ยต้องเก่งไหมจริงๆไม่จำเป็นเพียงแต่รู้เบื้องต้นว่า เขาเอาไปใช้ทำอะไรเท่านั้นเองว่า
อืม
ซึ่งตัวเองเนี่ยเวลาสอนนักศึกษาแพทย์เราจะชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ก่อนว่ากฎหมายมันว่ามาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราในฐานะแพทย์เนี่ยเราจะเขียนใบชันสูตรให้เขาอย่างไร
ผู้ให้ความเห็น
ใช่ใช่ว่ามันไปโยงกับกฎหมายยังไงซึ่งถ้าสอนเขาบันทึกอย่างเดียวเด็กเขาจะมองไม่ออกเพราะฉะนั้นจะได้รู้ว่าเอ๊ะเขาไปฟ้องกันเช่นกระทำอันตรายแก่กายหรือไม่เป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจความรุนแรงมันขนาดไหนนะคะในการให้ความเห็น
อืม อืม คือเอาตัวบทกฎหมายมาตีความแล้วก็บวกความรู้ทางแพทย์เข้าไปด้วย
ค่ะค่ะแต่ว่าเรื่องการตั้งข้อหาเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนอยู่แล้วเราเป็นคนตรวจเราเป็นคนให้ความเห็น
อืม แล้วเวลาทำงานปฏิบัติงานนี่ไปเกี่ยวกับอาชีพอื่นยังไงไหมครับเจ้าหน้าที่จราจรหรือตำรวจหรือว่าอาชีพสาขาอื่นไหมครับ
เขา คือถ้าเป็นโดยทั่วๆไปก่อนเอาคนเป็นก่อนเนาะ
ครับ
ก็เช่นถูก ล่วงละเมิดทางเพศหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็อาจจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษซึ่งภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่าไปแจ้งตำรวจอะเนาะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนก็จะส่งตัวมาให้เรา
ครับ ครับครับ
ให้
อืม
ตรวจแล้วก็มีใบชันสูตรบาดแผลมา
ครับ
ฮะชันสูตรบาดแผลมาแล้วก็เขียนให้เขาไป
ครับ
เขียนให้เขาเรียบร้อยแล้วถ้าเขาไม่มีปัญหาเขาปรับเขาอะไรก็จบที่นั่นก็ไม่เกี่ยวกันแต่ถ้าเขามีการแผลมันรุนแรงมากถึงกับต้องมีการฟ้องร้องต่อศาลเราก็จะบุคลากรอื่นที่เราจะต้องไปพบอีกก็คือในศาลก็คือท่านอัยการกับ
ครับ ครับ
ท่านผู้พิพากษาค่ะ
อืม
ซึ่งในศพก็เหมือนกันในศพเราก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะ
แสดงว่ามันก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการ เหมือนกับว่าให้ความเห็นไปแล้วมันส่งผล ทำให้คดีพลิกอะไรอย่างนี้มีส่วนด้วยใช่ไหมครับ
พลิกไหมหมายถึงว่าก็คือเราดู จะดูละเอียดนิดนึงเราอาจจะเจอในสิ่งที่บางคนเขาไม่เห็นหรืออะไรอย่างนี้มันก็จะเจออย่างอื่นก็ขึ้นมาได้เหมือนกัน
อืมอืม ใช่ ครับ เพราะว่าบางทีมันรับลวงพราง
<laughs>
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าส่วนหนึ่งในทางสาขานิติเวชศาสตร์ก็จะช่วยเรื่องนี้ว่าทำคดีให้
ค่ะ
ภายในกระจ่างแจ้งนะครับ
ค่ะ เรื่องบาดแผลอีกเหมือนกันความเห็นหรืออะไรเงี้ยเกิดจากอาวุธประเภทไหนเขาก็จะมาถามเราอันนี้ในเรื่องคนเป็น
ครับ ครับ
นะคะ ส่วนใน คนเสียชีวิต
ครับ
นะคะก็อย่างที่เรียนตอนแรกก็คือพอพูดว่านิติเวชก็นะว้ายตรวจศพนะคนก็จะมาตรวจศพแล้วก็ศพไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
ครับ ครับ
จริงๆเรียนนิดนึงว่าศพไหนบ้างก่อนที่นิติเวชที่จะต้องชันสูตรศพนะคะก็คือกฎหมายระบุไว้ชัดเจนเลยว่าตายผิดธรรมชาติ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ถ้าตายผิดธรรมชาติเนี่ยชาวบ้านทั่วไปมักจะไม่รู้ว่าคืออะไรบ้าง
ครับ
กฎหมายเขาก็เลยแจ้งชัดเจนเลยว่า ฆ่าตัวตาย
ครับ
ถูกคนอื่นทำให้ตายสัตว์ทำร้ายตายตายอุบัติเหตุและตายมิปรากฏเหตุ5อันนี้แหละค่ะที่จะต้องมีการชันสูตรพลิกศพนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับต้องขอบคุณท่านอาจารย์วิทยากรนะครับว่าให้ความกระจ่างว่าสาขามันเกี่ยวข้องยังไง
ค่ะ
ทีนี้วันนี้เราจะคุยว่าท่านพี่น้องประชาชนเนี่ยควรจะรู้อะไรเพื่อให้มันทำถูกไม่ทำให้เกิดหลักฐานนั้นเปลี่ยนแปลงไปอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
อาจารย์ครับก็เลยอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่า เมื่อพี่น้องประชาชนหรือผู้ฟังรายการเนี่ย เกิดไป เดินเดินอยู่ในทางป่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ประสบอุบัติเหตุเห็นอุบัติเหตุต่อหน้าหรือซึ่งหน้า หรือกรณีว่าไปทำไร่ทำสวนแล้วมันมีศพอยู่หัวไร่ปลายนาอย่างผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ตรงนี้ตัวประชาชนนอกจากตกใจกลัวแล้วตั้งสติเราจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆแล้วกฎหมายมันบอกชัดเจนนะว่ามี พบศพที่ไหนเนี่ยผู้พบศพต้องแจ้ง
อืม
ค่ะแล้วถ้าไม่แจ้งเนี่ยมีโทษปรับด้วยนะอันนี้คือกฎหมายแต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยรู้กันนะคะก็ไม่เป็นไรก็ส่วนใหญ่ก็ชาวบ้าน
ครับ <laughs> ครับ เรากลัวบางทีก็วิ่งหนี
แต่ว่าจริงๆแล้วในที่สุดชาวบ้านก็ไปแจ้ง แล้วบ้านเราเนี่ยแจ้งตำรวจจะเป็นที่รับแจ้งทุกอย่างไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมงูเข้าบ้านก็ยังแจ้งตำรวจเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
นั่นเขาก็จะไปแจ้งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยทราบนะคะนั้นพนักงานสอบสวนพอเขาทราบเสร็จเขาจะไปดูก่อนเอาในกรณีที่ตายก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะเขาก็จะไปดูว่าตายจริงไหมใช่ไหมคะเพราะบางทีเนี่ยเราเคยเจอเหมือนกันนะที่ว่าชาวบ้านบอกว่านอนตายเนี่ย พนักงานสอบสวนเนื่องจากว่าเอ๊ะมันอยู่ไกลก็ตามหมอไปเลยดีไหมจะได้ไม่เสียเวลาไปด้วยกันเลยปรากฏว่าไปถึง ผู้ตายตื่นขึ้นมาแล้วค่ะก็มีเหมือนกันว่าเพราะฉะนั้นตอนหลังเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาก็เลยว่าให้เขาไปดูให้เห็นกับตาแน่นอนก่อนว่าศพนั้นเสียชีวิตจริงๆนะคะถ้าเสียชีวิตจริงๆแล้วก็เขาก็จะตามเรา ด้วยความที่ได้ด้วยเงื่อนไขที่ว่าตายผิดธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะเขาก็จะเอ๊ะเขาอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้ไม่ได้เรียนก็คือที่จะต้องชันสูตรอีกก็คือตายในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงานทุกกรณีเลยกับวิสามัญฆาตกรรมด้วยนะคะอันนี้ต้องชันสูตรแต่พูดทั่วๆไปถ้า
ครับ
เราชาวบ้านทั่วๆไปเห็นศพส่วนใหญ่แล้วก็โทรแจ้งนะคะแล้วพนักงานสอบสวนก็จะมาดูแล้วถ้าเข้าเกณฑ์ที่ต้องชันสูตรตามที่เรียนให้ทราบ5อย่างเมื่อกี้นะคะเขาก็จะตามแพทย์ไปชันสูตรศพอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นออกไปเป็นทีมเหมือนอย่างที่เห็นในโทรทัศน์
ทีมไหมเหรอก็คือ1พนักงานสอบสวน
ครับ
ค่ะ2ก็คือแพทย์
อืม
อันนี้ในกรณีตายผิดธรรมชาติแต่ถ้าเมื่อกี้ที่เรียนอาจารย์เพิ่มก็คือตายในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงานกับวิสามัญฆาตกรรม
ครับ ครับ
ก็ต้องชันสูตรแต่ถ้า2กรณีหลังเนี่ย4ฝ่ายเลยค่ะต้องเพิ่มท่านอัยการกับอย่างน้อยปลัดอำเภอมาร่วมชันสูตรด้วยเป็น4ฝ่ายนะคะอันนี้ในเบื้องต้น
อืม ครับ คืออย่างที่ประชาชนก็ได้แค่แจ้งเหรอครับแล้วประเภทแบบว่าอาจจะมี การช่วย ยังไงครับคือไม่ให้หลักฐานมันหายไปเนี่ยนอกจากแค่แจ้งแล้วมันมีโอกาสจะช่วยทางนิติเวชหรือช่วย คดีไหมครับ
คือจริงๆบ้านเราเนี่ยไทยมุงจะเยอะอาจารย์ต้องยอมรับนิดนึงเนาะไทยมุง
ครับครับครับ
ยิ่งถ้าเป็นคนรู้จักเนี่ยจะเข้าไป คือเหมือนกับเข้าไปกอดศพไปเอาศพขึ้นมาเอากลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งไอ้พวกอย่างเงี้ยบางครั้งถ้าถูกฆาตกรรมหรืออะไรมันจะทำให้หลักฐาน
อ่าใช่ใช่อันเนี้ยครับ
หายไปได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะแต่ด้วยความที่ไม่รู้ความไม่รู้ของเราแต่ถ้าเป็นคนไม่รู้จัก คนไม่รู้จักก็ไม่ค่อยจะไปแตะศพสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะผ่านมาก็แต่เราก็เคยเจอเหมือนกันว่าไปเจอศพแล้วเนี่ยก็ถูก
ครับ
เหมือนกับศพถูกเคลื่อนย้ายเพราะว่าก็ถูกค้นกระเป๋าอาจจะมีของมีค่าหรืออะไรก็มีเหมือนกันแล้วก็ไปยุ่งกับศพซึ่งไอการที่ไปเคลื่อนย้ายศพหรืออะไรเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่สุดเลย เพราะว่ามันจะทำให้พยานหลักฐานต่างๆที่อยู่บนศพนะคะเช่นอะไรบ้างถูกข่มขืนและฆ่า บางครั้งอาจจะมีของกลางหรือวัตถุพยานต่างๆเช่น มีขนเพชรหรืออะไรของผู้ต้องหาหล่นอยู่ไปเคลื่อนไปอะไรเนี่ยมันก็ทำให้วัตถุพยานต่างๆเหล่านี้สูญหายได้เหมือนกันนะคะนั้นเรียนเลยว่าถ้ามีเจอศพที่ไหนเนี่ยเราอย่าไปแตะไม่ว่าเรารู้จักหรือไม่รู้จักแจ้งพนักงานสอบสวนก่อน
ครับครับ
ให้แพทย์ให้พนักงานสอบสวนไปชันสูตรศพก่อนจะดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นหลักฐานต่างๆมันจะหายไปได้
อืม ครับ
นะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้เรากำลังคุยกันอย่างเข้มข้นนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ความตายที่เกิดจากสภาพไม่ปกติเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องติดตามต่อไปนะครับในตอนที่2ของรายการเดี๋ยวเราจะพักรายการสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงที่2ครับ
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการ ประตูมข สู่ ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นต่อรายการได้ที่ ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ 043-348-983 หรือทาง Facebook ประตูมข สู่ ชุมชน และท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน ทางเราก็มีของที่ระลึกส่งตามไปให้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการประตูมข สู่ ชุมชนนะครับ ในวันนี้เรายังอยู่กับท่านวิทยากรนะครับคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงมณีวรรณแท่นรัตนวิจิตรจากภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสักครู่เราคุยกันเรื่องกรณี การตายที่ผิดปกติหรือการชันสูตรพลิกศพนะครับแต่อย่างไรก็ตามอันนั้นก็จบไปในส่วนหนึ่งแล้วก็คือไม่ควรไปแตะต้องหรือพยายามที่จะแจ้งผู้ที่รับผิดชอบโดยเฉพาะตำรวจให้
ค่ะ
นำทีมมาสืบสวนสอบสวนพลิกศพอะไรอย่างรวดเร็ว
ค่ะค่ะ
ทีนี้เรามาคุยกันขออนุญาตอาจารย์ว่าในช่วงที่2เราจะคุยกรณีล่วงละเมิดโดยเฉพาะล่วงละเมิดทางเพศว่ากรณีนี้เนี่ยนะครับผู้เสียหายไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีท่านนั้นหรือญาติหรือพ่อแม่ของหญิงสาวเนี่ย
อืม
ควรจะทำตัวยังไงเพื่อให้เกิดการทำถูกต้องและไม่เสียรูปคดีที่จะได้เอาตัวคนร้ายมา
ค่ะ
ลงโทษเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย เพิ่มเติมอาจารย์นิดหนึ่งนะคะผู้เสียหายในคดีความผิดทางเพศเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหญิง
ครับโอเคครับครับครับ
ชายก็ได้นะคะค่ะเพราะฉะนั้นผู้ชายก็ฟังเอาไว้ด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
ทีนี้ถามว่า ค่ะเพราะว่ากฎหมายใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่จำกัดเพศแล้วค่ะไม่ว่าเพศไหนซึ่งถ้าเป็นของเก่านี่เฉพาะชายกับหญิงตอนนี้อะไรก็ได้นะคะ
ครับ อืม ผมก็เริ่ม <laughs> ไม่ทันสมัย
งั้น ค่ะ ตอนนี้ถามว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะเมื่อถูกล่วงละเมิดเช่นถูกข่มขืนกระทำชำเราหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะสิ่งที่ อยากจะแนะนำนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย บ้านเราเนี่ยถือว่าไอ้ถูกล่วงละเมิดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอับอายเพราะฉะนั้นจะผู้เสียหายมักจะปิดเงียบไม่อยากให้คนอื่นได้รับรู้หรือว่าผู้ปกครองรับทราบแล้วก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวอับอายเพื่อนบ้านจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเหล่านี้นะคะถ้าเรา ได้มีการดำเนินการที่ถูกต้องเนี่ยเราจะสืบหาตัวผู้กระทำผิด ได้ ง่ายยิ่งขึ้นนะคะและถูกต้องแม่นยำเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไปนอนคิดที่บ้านว่า2วัน3วันนะคะว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีซึ่งพอไอ้2วัน3วันเนี่ยวัตถุพยานต่างๆบนร่างกายของผู้เสียหายเนี่ยเราอาบน้ำไปเราเดินไปเดินมามันก็ไหลไปตก ตามแรงโน้มถ่วงของโลกมันก็อาจจะตรวจไม่เจอได้
ยิ่งโดยเฉพาะชะล้างไปแล้วมันเหลือปริมาณน้อยมาก่
ใช่ใช อาจจะตรวจไม่เจอเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำเลยนะคะสำหรับท่านที่ประสบเรื่องเหล่านี้กับตัวเองเนี่ยนะคะหรือท่านผู้ปกครองที่มีบุตรหลานประสบเรื่องเหล่านี้รีบนำตัวไปพบแพทย์
ครับ
ให้เร็วที่สุดนะคะเร็วที่สุดเพราะยิ่งเร็วเนี่ยจะยิ่งได้หลักฐานผูกมัดตัวผู้กระทำผิด ยิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าคิดถึงสภาพเนาะสมมุติว่ามีสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษก็แล้วแต่ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อยู่ในภาวะที่ตกใจเสียใจ หรือทำอะไรไม่ถูกเนี่ย
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ย เขาควรจะนอกจากตั้งสติแล้วจะไปที่ไหน
ค่ะ ก็คือหนึ่ง
ไปพบตำรวจ
บ้านเราก็คือหนึ่งไปพบตำรวจอย่างที่บอกมีอะไรก็ไปหาตำรวจก่อนเนี่ยนะคะ
ทีนี้ความกลัวเรื่องอับอายนะมันจะยังไงต้องไปพบหลังสถานีตำรวจ
อืมอืม คือจริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องอย่างนี้แล้วตามมารยาทเนี่ยตำรวจเขาก็คงไม่ถึงกับว่าให้เป็นก็รับแจ้งซึ่งไม่ได้แล้วก็เราก็เคยหลายครั้งนะที่เขากันนักข่าวเหมือนกันในเรื่องอย่างนี้นะคะก็คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะใช่ไหมคะก็คือค่อนข้างจะไม่
ครับ ใช่
อยู่ในที่มิดชิดอะนะคะแล้วก็รับแจ้งแล้วเขาก็พนักงานสอบสวนเขาก็จะไม่ได้กระโตกกระตากเขาก็จะส่ง ผู้เสียหายนั่นแหละค่ะมาที่โรงพยาบาลมาพบแพทย์
อืม
ให้ทำการให้แพทย์ตรวจร่างกายว่ามีบาดแผลอะไรไหมมีหลักฐานที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศไหม
มันไม่ถ้าเกิดผมลองนึกนะครับอันนี้ความเป็นจริงก็คือ
อืม อืม
ถ้าคิดแค่เมืองขอนแก่นเนี่ยสถานีตำรวจก็อยู่ในเมือง
อ่า ค่ะ
ห่างจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์โรงพยาบาลขอนแก่นซึ่งก็มีขบวนการรถติดอะไรซึ่งค่อนข้างจะยุ่งยากแล้ว
ค่ะ อืม
กรณีผู้เสียหายเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ค่อนข้างจะด้อยในเรื่องของอย่างเนี้ยที่จะเดินทางอะไร
ความ
มันมี one stop ไหม
ไม่สะดวกใช่ไหมคะ One Stop ไหมหลายที่ตอนนี้พยายามจะทำนะคะเป็นจุดเดียวเลย One Stop Crisis Service
ครับ
OSCC
ครับ
หลายอำเภอก็จะมีอย่างนี้อยู่ด้วย
ครับ
แต่ที่นี่บ้านเราไงคะส่วนใหญ่ก็คือไปแจ้งตำรวจ มีอะไรก็แจ้งตำรวจไว้ก่อนนะคะตำรวจก็จะส่งมาที่โรงพยาบาลพอถึงโรงพยาบาลเนี่ยมักจะเป็นจุดเดียวทุกอย่างรวมอยู่ในจุดเดียวกันจะไม่กระโตกกระตากพาคนไข้ไปส่งทั้งนั้นทั้งนี้ให้ได้
อืม ครับ อ่า
รู้สึกว่ามันเป็นข่าว
ครับ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าทางหน่วยของนิติเวชของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยตรงเนี้ยมั่นใจได้เลยว่ารับสุดยอดแล้วก็
ค่ะ
one stop service
คือจริงๆของศรีนครินทร์เองก็มีโครงการพิทักษ์สิทธิเด็กและสตรีนะคะซึ่งก็เป็นทีมงานหลายสาขาวิชาก็จะมีกุมารแพทย์
ครับ อืม ครับ ครับ
สูตินรีแพทย์จิตแพทย์พยาบาลนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็
ครับ ครับ ครับ
แพทย์นิติเวชร่วมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
พอมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยนักสังคมสงเคราะห์ก็จะเป็นผู้ประสานเองประสานบุคคลเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องซึ่งถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยนิติเวชกับถ้าเป็นเด็กเด็กต่ำกว่า15เขาก็จะเชิญกุมารแพทย์กับสูตินรีแพทย์แต่ถ้าโตหน่อยกุมารแพทย์ก็ไม่ได้ถูกเชิญเข้ามาอยู่ในร่วมการตรวจอยู่ด้วย
อาจารย์ครับมีคำถามอันนี้ตัวเองฟังอาจารย์ไปนี่ก็พยายามนึกถึงสภาพความเป็นจริง
ค่ะ
โอเคผมก็เป็นชาวบ้านแต่โดยสไตล์เนี่ยความไม่คล่องตัวไม่รู้เรื่อง การมีทนายมาด้วยตั้งแต่แรก จะช่วยไหมฮะในเรื่องต่างๆพวกนี้
คือเท่าที่อยู่ในโครงการนี้มาเนี่ยก็ไม่เคยเจอว่ามีทนายมาด้วยส่วนใหญ่ก็คือไปแจ้งตำรวจแล้วส่งมาตรวจก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะประสานเองละค่ะตอนสอบปากคำถ้าเป็นสอบปากคำเด็กเนี่ยเขาจะมีท่านอัยการ
ครับ อืม ครับ
นะคะมีพนักงานสอบสวนมีนักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์อยู่ในทีมด้วย
อาจจะมีทนายจริงแต่อยู่เบื้องหลังยังไม่ถึงขั้นศาลก็เลยยังไม่ปรากฏตัว
ไม่มีปัญหา ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือไม่ได้มาร่วมกับขบวนการ
อย่างในเริ่มต้นเนี่ยมักจะค่ะ
พิสูจน์อะไรพวกนี้
ก็จะเร็วเด็กจะมาเองก่อนหรือว่าคนไข้จะมาเองก่อนไอ้ที่จูงมาทนายพามาอะไรนี่เรายังไม่ตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยเจอนะคะค่ะ
อืม อาจารย์ครับนี่หมายถึงว่าความสูญเสียหรือการละเมิดนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่
อาจารย์ก็เห็นสภาพไม่ว่าจะเรื่องของบาดแผลหรือ ความเสียอกเสียใจ มันมีทางป้องกันหรืออาจารย์มีข้อแนะนำให้เขาป้องกันยังไงไหมครับ
ป้องกันไหมเหรอคือเอาอย่างประสบการณ์ที่ตัวเองเจอคนไข้เวลาซักประวัติก่อนนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยกลางดึกเหตุเรื่องอย่างเงี้ยมักจะเกิดกลางดึกใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่กลางดึกอะ
อาจารย์ทำงานหนักมากนะครับ
ใกล้สว่างใช่ไหมคะพอซักไปก็คือเห็นคนไข้แล้วก็คือนุ่งเกงขาสั้นเสื้อแขนกุดเสื้อยืดรัดหนึ่ง
ครับ อืม
ตอนนี้พอซักประวัติไปน้องเขาก็ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรที่มัน เกกมาเหลกเกเรนะไปเล่น เน็ตที่ร้าน
ครับไปเล่นเน็ตที่ร้าน
พอตี 3ขับมอเตอร์ไซค์กลับ
ครับ อืม
ก็เป็นกางเกงขาสั้นเสื้อแขนกุดรัดๆแล้วในขณะที่พวกเสือหิวเนี่ยเพิ่งเลิกจากสถานเริงรมเมากลับมา
อืม อ่าใช่
ก็จะมาเจอไอ้สภาพผู้หญิงขับมอเตอร์ไซค์คนเดียวสองคน
อืม
มันก็เป็นอะไรให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้เหมือนกัน
สุ่มเสี่ยงหรือว่าไปอ่อยเขานั่นแหละ
นะคะ คือจริงๆน้องเขา
อยู่ไม่ได้อ่อยแต่ว่า มันล่อตาล่อใจพวกเสือหิวที่อาจารย์ว่า
ใช่ ใช่แต่ตอนนี้มันเป็นสมัยเนาะเป็นสมัยว่าวัยรุ่นตอนนี้เขาก็ใส่ของเขาอย่างเงี้ย
มันก็ฤดูร้อน
ใช่ไหมแต่ว่าตัวเองเนี่ยพอเห็นปุ๊บจะขัดตานิดนึงว่ามันเป็นสิ่งที่
อืม
ไปกระตุ้นเขาด้วยซึ่งถ้าแต่งมิดชิดเขาอาจจะไม่เกิด
อืม แล้วมันก็ไม่ควรจะมาตี
อารมณ์อะไรอย่าง
3แล้วยังเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ด้วยแล้วถ้าพูดกันอย่างนั้น
โอ้ยอาจารย์คะเอาเรียนตามตรงของในมหาลัยขอนแก่นเราก็ยังมีเหมือนกันนะคะที่เป็นอย่างนี้แล้วก็อีกอันนึงที่เราเจออีกเหมือนกันก็คือไปเลี้ยงฉลองหลังจากสอบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็กลับ
ครับ อืม อืม
ก็สักนิดนึงเบียร์น้องผู้หญิงกินไหมก็กินแต่ไม่ถึงกับเมาเหล้า
อืม
แต่ตอนนี้ด้วยความที่มึนๆนิดนึงแล้วขับมอเตอร์ไซค์กลับหอ
ครับ
ไอ้พวกนี้ก็จ้องตามมาตั้งแต่สถานเริงรืมย์
อ ม
แล้วก็ที่เราเคยเจอก็คือตามขึ้นหอไปด้วยทั้งที่มีคีย์การ์ด พอถามรปภ.บอกว่านึกว่ามาด้วยกัน
อ่า
คือเขาตามติดแต่น้องเนี่ยไม่ได้ระวัง
ครับ
พอขึ้นไปพอไขกุญแจคีย์การ์ดเสร็จ มันก็ดันเข้าห้องเลยมันก็เกิดได้เหมือนกัน
อ่า รปภก็ยังเข้าไม่ได้
ใช
<laughs> ไป่ช่วยไม่ทัน
เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือหนึ่งน้องไปเที่ยวดึกแล้วน้องไม่ได้ระวังตัวเนาะแล้วก็แต่งตัวอีกอันหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ครับ อืม
ต้องระวัง
ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับรายการวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรนะครับคือผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงมณีวรรณแท่นรัตนวิจิตรนะครับจากภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับท่านให้ วิธีการสำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ประสบพบศพหรือการล่วงละเมิดโดยเฉพาะล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ยังแถมวิธีป้องกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น น้องๆโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยนะครับเราขอเน้นว่า ดึกๆแล้วก็ไม่ควรจะไปไหนนะที่โดยเฉพาะนักศึกษามหาลัยก็ เล่นที่หอก็มีให้เล่นอยู่แล้วนะครับไม่ควรจะออกไปหรือก็ต้องบอกว่าระหว่างที่คนเที่ยวกลางคืนเลิกกลับมาแล้วก็มาเจอในสภาพที่การแต่งกายล่อแหลมหรือ
อย่างนี้ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับมันกระตุ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังตรงนี้นะครับ
ค่ะ
รายการวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมติดตามรายการได้เรา สามารถให้ท่านเข้าถ้าหากท่านติดต่อเข้ามาอย่างรายการของเรานะครับเรามีของที่ระลึกจากรายการให้นะครับก็ติดตามรายการของเรานะครับผ่าน Facebook ประตูมข.สู่ชุมชนนะครับท่านมีความเห็นหรือเสนอแนะหรือต้องการฟังเรื่องใดๆนะครับทางศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะจัดให้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อนขอบคุณท่านวิทยากรและสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ